สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC ผม รถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับวันนี้ครับก็อัปเดตการทำงาน LC508 DT นะครับผมตัวนี้ก็เมื่อเช้ารีวิวไปรอบนึงแล้วครับ อันนี้ก็มารีวิวอีกรอบครับผม เป็นคูโบต้า L4508 นะครับผม ตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นครับผม ตัวนี้นะครับผม เครื่องเกียร์นี่การันตีเครื่องเกียร์ดีมากนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเอกสารซื้อขายนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับผม ขับเคลื่อน4ล้อ four wheel พวงมาลัย power นะครับผม ตัวนี้ยางดี4เส้นครับ มาพร้อมอุปกรณ์2ชิ้นครับ มีดันดินหน้านะครับผม ดันดินหน้า แล้วก็ผานพวนหลังนะครับผม ผานเป็นผานพวน6นะครับผมไป22นะครับผม ตัวนี้ครับเป็นรถก็สภาพเนื้อตัวดีครับผม ไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม ดูกันสดๆเลยครับผม เป็นรถไล่กึ่งไร่กึ่งน้ำนะครับผม เนี่ยครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีครับ น้ำไม่ดันนะครับผม น้ำไม่ดัน ไม่มีไอระบายนะครับผม ก็สภาพฝากระโปรงอะไรไม่มีผุนะครับผมตัวนี้ ยางหน้าก็ประมาณนี้ครับ มีตำหนินิดหน่อย สินล้อก็ไม่มีรั่วนะครับผม ตัวนี้เคยเปลี่ยนคลัตช์มาแล้วนะครับผม ตัวนี้เคยเปลี่ยนคลัตช์มาแล้ว ท้องอ่างของเครื่องไม่เคยเปิดนะผม ไม่เคยซ่อมหนักนะครับผม ไม่เคยซ่อมหนัก สินล้อสองฝั่งนะครับผม ไม่มีรั่วนะครับผม สีล้อหลังครับ ท่อนท้ายสวยนะครับผม ตัวนี้ท่อนท้ายสวย นะครับผม หลังคามีแตกเล็กน้อยครับผม ผานหลังสวยครับผม เป็นผานหลัง622นะครับผม เป็นผาน622ครับผม ผานยางหลังก็สวยนะครับผม ราคาตัวนี้อยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท นี่ครับ เนื้อตัวดีครับผม ใครได้ไปไม่ผิดหวัง ตัวนี้ก็มีหอนเล็กน้อยครับผม ปกติครับ ไม่ใช่ว่าหอนนะครับ ก็เป็นเสียงปกติของ L45 นะครับผม เครื่องเกียร์ดีครับผม ราคา 169,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท ใบดันเต็มๆ ระบบไฮดรอลิกเร็ว ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ระบบไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ครับ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามดูครับผม 0612244030 ครับ ก็จะมีไฟตาแตกหนึ่งข้างนะครับผม ไฟตาแตกหลังคา มีรูบ้างนิดน้อยครับผม 169,000 บาทครับผม สามารถดูรถได้ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับ รถไล่สภาพเดิมๆนะครับ ราคาถูกๆ ราคาถูกมากครับตัวนี้ 169,000 บาทนะครับผม ไฮดรอลิกเร็วนะครับผม ระบบไฮดรอลิก ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ฝากระโปรงก็มีบุบเล็กน้อยนะครับผม ฝากระโปรงบุบเล็กน้อย นะครับ พร้อมใช้ครับผม ครับจะส่งฟรีไม่เกิน200กิโลแรกครับผมตัวนี้ครับผม เดี๋ยวมารับชมคลิปการทำงานของ L45 ตัวนี้ดูครับผม จะได้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อ ครับผม มารับชมกันครับ ครับตัวนี้หลังจากทดสอบระบบนะผมก็เครื่องเกียร์ก็ถือว่า 90% นะครับผมเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิก 90% เลยการันตีได้เลยครับผมตัวนี้ ครับเปิดดูแบบสดๆครับถ้าเครื่องรวมก็จะมีไอแล้วครับผม ตอนนี้ไม่มีไอระบายนะครับผมน้ำไม่ดันนะครับผมน้ำไม่ดัน น้ำขึ้นลงปกตินะครับผมตัวนี้น้ำขึ้นลงปกติ ก็ตำหนิก็จะมีหลังคา มีไฟตาและฝากระโปรงบุบเล็กน้อยนะผมยางดี4เส้นนะครับผม เครื่องสีสันเครื่องเดิมๆสวยๆ นะครับ สีสันเครื่องเดิมๆสวยๆไฟตาแตกหนึ่งข้างครับผมแต่ออกกับอีกฝั่งนึงก็อยู่ข้างบนนะครับผม ซีลล้อหน้าไม่มีรั่วนะครับผมมีซึมๆเล็กๆน้อยๆครับผมก็ขายตามสภาพครับผมขายตามสภาพ เครื่องยนต์นะครับผมแห้ง เครื่องแห้งมากครับตัวนี้ช่วงล่างเดี๋ยวปกติรถทำงานมามันต้องมีน้ำมันหยดรั่วซึมนะครับผมตัวนี้ไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมนะครับผม ครับดูกันสดๆเลยเปิดฝาแล้ว ครับ เครื่องถือว่าโอเคนะครับผมตัวนี้ น้ำครับ น้ำปกตินะครับผมตัวนี้ น้ำไม่ดัน เสียงเครื่องแห้ง เสียงเครื่องนิ่ม เครื่องแห้งมากครับผม เลยดูกันสดๆครับ สีเดิมนะครับรถไม่เคยทำสีนะครับผมตัวนี้ รถไม่เคยทำสี ช่วงล่าง ประมาณนี้ครับแห้งโครงไม่ดันไม่หักไม่ดำ ผานหลังเป็นผาน6 CCT ผานสวยครับผมท่อนท้ายสวยไม่มีเยิ้มหางไม่มีตกนะครับผมราคา 169,000 บาทครับผม FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามดูครับผม 0612244030 ครับ 0612244030 ครับอำเภอหนองอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผม สวยๆ ครับ พร้อมใช้งานตามสภาพครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผม FC ท่านใดที่ชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมกดแชร์ออกไปให้พี่น้องเราได้รับชมครับ ว่าเรามีรถสวยๆราคาเบาๆมานำเสนอราคาถูก ราคาไม่แพงครับรถ45ราคานี้หายากนะครับผม4508ราคาเราขายถูกสุดแล้วครับผม เราขายราคาปลีกส่งนะครับผมหรือว่าท่านใดมีรถเก่าครับผมก็สามารถตีเทิร์นแลกเปลี่ยนนะครับผมจะซื้อจะขายก็โทรมาได้ครับผม0612244030ครับผม ก็ดูรถคันนี้ดูได้ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผมครับ สีเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์สวยนะครับผมไม่มีคนขาวเลยครับผม ใต้ ห้องผู้โดยสารก็เดิมๆสวยๆ ครับผม ครับ เกจความร้อนเกจน้ำมันขึ้นหมดนะครับผมตัวนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมช่องทางรถไถมือสอง ช่างไอจัดให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบการไลฟ์สดไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ